มันคืออะไร
เอาไว้ทาดง
เอาไว้สูบ สูบทำไม สูบให้เย็นคอ อันเนี้ยนะ
ของใครอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันคือบุหรี่
บุหรี่ไฟฟ้าเริ่มระบาดหนักในเด็กหลังพบว่ามีการตั้งตู้ขายอัตโนมัติใกล้สถานศึกษา ยิ่งไปกว่านั้นเด็กป.1 ก็พกมาโรงเรียนด้วย แถมคำตอบที่ได้รับก็ทำเอาอึ้ง เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมคะมีคุณครูท่านหนึ่งค่ะได้โพสต์คลิปลงใน TikTok พร้อมกับระบุว่าเด็กป.1 เอาไว้สูบให้คอเย็น โดยคลิปดังกล่าวนะคะพบว่าในมือของคุณครูท่านนี้กำลังถือส่วนประกอบหนึ่งของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งครูค่ะได้เอาไปถามเด็กๆว่าเอาไว้ทำอะไร เด็กๆก็ตอบว่าบุหรี่ไฟฟ้าเอาไว้ดูด และระบุว่ามีพี่คนหนึ่งให้มา ในคลิปนะคะคุณครูได้สอนว่าเด็กๆไม่ควรยุ่งกับบุหรี่ไฟฟ้า มันคือยาเสพติด มันจะทำให้ปอดพังและจะเป็นมะเร็งปอด เวลาหายใจเข้าก็จะหายใจลำบาก วันหนึ่งก็จะหายใจไม่ออก และวันหนึ่งก็จะตาย คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างเห็นตรงกันค่ะว่า สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นเข้าไปถึงตัวเยาวชนแม้กระทั่งเด็กป.1 ก็รู้จักกันแล้ว และถึงแม้จะเป็นแค่หัวพอดก็ควรสอนให้เด็กรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งไม่ดี และตอนนี้เริ่มเห็นเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะมาก จึงน่าเป็นห่วงเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศนี้ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำกำลังลงพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมหลังได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าในตลาดนัดซึ่งมีนักเรียนแอบมาซื้ออยู่บ่อยครั้งจากการลงพื้นที่นะคะพบว่ามีตู้อัตโนมัติสินค้าด้านในเนี่ยเป็นบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าใช้วิธีการสั่งจ่ายผ่านหน้าจอตู้กดเหมือนสินค้าทั่วไปเมื่อชำระเงินเสร็จบุหรี่ไฟฟ้าที่สั่งก็จะหล่นลงมาและผู้ใช้บริการสามารถหยิบเอาได้เลยอย่างไรก็ตามค่ะไม่พบเจ้าของหรือพนักงานให้บริการซึ่งตลอดระยะเวลาที่ตำรวจสังเกตการณ์นะคะพบประชาชนทั่วไปและนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากใช้บริการแวะเวียนกันเข้าไปสั่งซื้อบุหรี่ไฟฟ้าผ่านตู้กดบุหรี่ไฟฟ้าดังกล่าวหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าตรวจยึดของกลางทั้งหมดบุหรี่ไฟฟ้าชนิดสูบแล้วทิ้งและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า378 ชิ้นมูลค่ากว่า 500,000 บาทคุณผู้ชมคะมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ได้ให้ข้อมูลว่าสถานการณ์การระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กไทยเข้าขั้นวิกฤตค่ะเพราะเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาโดยการสำรวจที่โรงเรียนชั้นประถมศึกษาแห่งหนึ่งในภาคกลางนะคะพบเด็กประถมปลายเคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 43% และที่น่าตกใจก็คือพบนักเรียนหญิงสูบมากกว่าชายซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อนสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมยาสูบที่ใช้รูปลักษณ์มาล่อใจออกแบบผลิตภัณฑ์ให้พกพาง่ายสวยงามมีกลิ่นหอมซ้ำยังมีการโฆษณาผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทำให้เด็กๆเข้าใจผิดว่าไม่เป็นอันตรายทั้งที่จริงแล้วงานวิจัยใหม่ๆที่ออกมาแสดงอย่างชัดเจนว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อสุขภาพทั้งอันตรายต่อปอดหัวใจหลอดเลือดสมองและยังเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง นอกจากนี้นะคะมีงานวิจัยระบุว่ากลุ่มที่ได้รับบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อช่วยเลิกบุหรี่จะติดทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าถึง 6 เท่า ซึ่งการสูบบุหรี่ทั้ง2อย่างจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคทางเมตาบอลิก โรคหอบหืด ปอดอุดกั้นเรื้อรังเพิ่มเป็น 2 เท่างานวิจัยยังระบุอีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามีแนวโน้มที่จะเลิกเสพติดนิโคตินได้มากกว่ากลุ่มที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าถึง 1.7 เท่า ทั้งนี้นะคะกลุ่มอุตสาหกรรมยาสูบมักอ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะช่วยให้คนสูบบุหรี่เลิกบุหรี่ได้ แต่ไม่เปิดเผยข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิกบุหรี่มักจะเสพติดทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งอันตรายสูงกว่าและเสี่ยงต่อการเสพติดนิโคตินระยะยาว อันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้แตกต่างจากการสูบบุหรี่แบบมวน และในความเป็นจริงนะคะ ผู้สูบบุหรี่ที่เปลี่ยนมาใช้บุหรี่ไฟฟ้า มักจะลงเอยด้วยการสูบทั้งสองอย่าง ซึ่งจะยิ่งเพิ่มอันตรายเป็น 2 เท่าค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการลดอันตรายอย่างที่มีการกล่าวอ้าง Khaosod RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ